เห็นแล้วขำค่ะเขมรเล่นใหญ่บีบน้ำตาโชว์ชาวโลก เขาพระวิหารเละเป็นโจ๊ก แต่เห็นอาวุธอยู่ทนโท่ค่ะ เขมรเปิดวิกละครฉากใหม่แล้วค่ะ มหกรรมบีบน้ำตาชิงรางวัลตุ๊กตาทองมาแล้วนะคะ หลังกองทัพเพื่อนบ้านเคลียร์ฐานบนปราสาทพระวิหารเสร็จ ก็เปิดทางให้เหล่าอินฟลูเอนเซอร์เข้าพื้นที่ไปรับบทนางโศกค่ะ รีวิวบีบน้ำตาโชว์ชาวโลกแบบจัดเต็มทันทีหลังจากที่กัมพูชาได้จัดฉากเคลียร์อาวุธกำลังพลออกจากพื้นที่เขาพระวิหารเพื่อสร้างละครตบตาชาวโลกค่ะ ก็ได้พาคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนไปดูความเสียหายของปราสาทเขาพระวิหาร กัมพูชาได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่แก่คณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน และเน้นย้ำถึงความสำคัญอย่างยิ่งยวดของการเสริมสร้างบทบาท และอำนาจหน้าที่ของ AOT ค่ะ การสนับสนุนนี้จุดมุ่งหมายเพื่อตรวจสอบ และรับรองการดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเต็มที่ค่ะและมีประสิทธิภาพพร้อมทั้งส่งเสริมความโปร่งใส ความรับผิดชอบ และความไว้วางใจซึ่งกันและกัน เมื่อวันอังคารที่ 13 มกราคม ปี 2569 กัมพูชาได้พาคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน ไปสังเกตการณ์ตรวจสอบค่ะ และรายงานสถานการณ์ในพื้นที่หมู่บ้านพลเรือนในตำบลสะเอม ที่จังหวัดพระวิหาร รวมทั้งบริเวณรอบปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นหนึ่งในมรดกโลกค่ะที่ทรงคุณค่าที่สุดของมนุษยชาติ ในฐานะรัฐที่เคารพกฎหมาย และมีความรับผิดชอบ กัมพูชายึดมั่นในการแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติวิธี ตามกฎหมายระหว่างประเทศ และหลักการพื้นฐานของกฎบัตรสหประชาชาติ และกฎบัตรอาเซียนค่ะ กัมพูชาเองนะคะ คัดค้านอย่างหนักแน่นค่ะ ต่อการข่มขู่หรือการใช้กำลัง และมุ่งมั่นที่จะบรรลุทางออกที่เป็นธรรม เป็นกลางและยั่งยืน ซึ่งเป็นรากฐานให้ประชาชนของทั้งสองประเทศ อยู่ร่วมกันอย่างสันติ มีเสถียรภาพและพัฒนาค่ะล่าสุดเพจ Facebook ตะวันส่องแสง ได้โพสต์ข้อความระบุถึงการเล่นละครตบตาของชาวเขมรค่ะ โดยระบุว่าเปิดวิกละครฉากใหม่ มหกรรมบีบน้ำตาชิงรางวัลตุ๊กตาทองมาอีกแล้วจ้า เมื่อกองทัพเพื่อนบ้านเคลียร์ฐานบนปราสาทพระวิหารเสร็จ ก็เปิดทางให้เหล่าอินฟลูเอนเซอร์สายดราม่าเข้าพื้นที่ไปรับบทนางโศกค่ะ รีวิวบีบน้ำตาโชว์ชาวโลกแบบจัดเต็มกันไปเลยค่ะ บอกเลยว่างานนี้ละครหลังข่าวยังต้องชิดซ้ายเพราะความเนียนมันติดลบแต่ความพยายามนี่สูงปรี๊ดเลยค่ะ แม้ปากก็บอกว่ารักโบราณสถานสุดหัวใจ ก้มกราบกันตัวงอประหนึ่งประกวดนางงามมิตรภาพค่ะ แต่เบื้องหลังคราบน้ำตามันมีอะไรซ่อนอยู่กันนะคะ หลักฐานมันฟ้องชัดว่าเอาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เอามาเป็นที่พักอาวุธยุทโธปกรณ์ค่ะ แถมใช้เป็นบังเกอร์ไว้คอยจ้องจะเล่นงานพี่ไทยเราซะงั้น รักกันภาษาอะไรเอากล่องเก็บอาวุธมาวางไว้กลางบ้านค่ะเนี่ยร้องไห้กันจนตาบวมขนาดนี้ ชาวโลกไม่ได้เห็นใจนะจ๊ะ เขาเห็นขำค่ะ จะเล่นบทผู้ถูกกระทำทั้งที ก็เอาให้มันเนียนๆหน่อยค่ะ นี่เล่นไม่เนียนจนไม่รู้จะเอาอะไรไปไว้ไหนแล้วจ้า แนะนำว่าเลิกเป็นอินฟลูนะคะ แล้วไปเป็นนักแสดงอาชีพเถอะ ท่าทางน่าจะรุ่งกว่าเยอะ รางวัลตุ๊กตาทองสาขาสตอบอแหล ยอดเยี่ยมประจำปีต้องเข้าแล้วนาทีนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้กองทัพภาคที่ 2 เผยคลิปวิดีโอชัดแสดงภาพและข้อมูลที่ระบุว่าฝ่ายกัมพูชาได้ใช้พื้นที่บริเวณปราสาทเขาพระวิหารเป็นที่ตั้งทางทหารค่ะ พร้อมทั้งมีการวางกำลังและสะสมอาวุธในพื้นที่ดังกล่าว ท่ามกลางการติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดค่ะ คลิปดังกล่าวนำเสนอภาพการเคลื่อนไหวของกำลังพลและสิ่งปลูกสร้าง พร้อมพบยุทโธปกรณ์บางส่วนในพื้นที่ปราสาทเขาพระวิหาร อาทิเช่นอาวุธจรวดต่อสู้รถถังแบบเดียวกันกับที่ทหารไทยค่ะ สามารถตรวจยึดได้ในพื้นที่เนิน 500 ซึ่งเป็นหลักฐานสะท้อนการใช้พื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ เพื่อวัตถุประสงค์ทางทหารมากกว่าเป็นพื้นที่โบราณสถาน หรือการท่องเที่ยวตามที่ควรจะเป็นค่ะ ขอย้ำว่าฝ่ายไทยยังสามารถควบคุมสถานการณ์ตามแนวชายแดนได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และยังไม่พบสัญญาณของการยกระดับไปสู่การเผชิญหน้าทางทหารค่ะ อย่างไรก็ตามยังคงจำเป็นที่จะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันความเข้าใจผิด และรักษาเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดนต่อไปค่ะ